สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพามาวาดเป็ดน้อยน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ แล้วก็จะแอบป้ายยาบัตรน่ารักน่ารักไปด้วย ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็จะทำการร่างเส้นก่อนเลยนะทุกคน ก็ในบัตรเซตนี้ก็มีตัวที่ไว้สำหรับร่างเส้นตัดเส้นอะไรเรียบร้อยลงสีลงเงาได้หมดเลยนะครับ หรือใครที่ชื่นชอบการวาดรูปไม่ต้องตัดเส้นก็คือแบบว่าเราวาดลงสีทับเส้นอะไรไปเลย แบบนี้เนี่ยก็จะเหมาะมากๆเลยนะกับบัตรเซตนี้ เพราะว่าผมก็ชอบวาดสไตล์นี้เหมือนกันเนาะ ก็เลยมาแนะนำบอกต่อให้ทุกคนได้รับรู้กันว่าของมันต้องมีนะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์บัตรเซตนี้เอาไว้ให้ใต้คลิปเลยนะครับผม ก็สามารถมาอุดหนุนกันได้นะ แล้วก็หลักๆเนี่ยการทำงานสไตล์นี้เนาะก็อย่าลืมแยก layer แต่ละส่วนที่เราวาดไว้ด้วยเนาะมันจะได้ทำงานง่ายมากๆ เวลาเราไปลงเงาลงแสงอะไรแบบนี้เราก็แค่ alpha lock ใน layer นั้นๆไว้เองเนาะ ก็ง่ายดี แล้วก็ในส่วนของการลงเงาผมจะใช้เบอร์ Hana 02 นะ ต่อมาจะใช้เป็น Hana Texture นะครับในการ blend สี หลักๆก็จะเป็นตัว Hana Texture เนาะที่ผมเอามาใช้ blend แล้วก็จะมีตัว blend สีเนี่ยอีกตัวหนึ่งเนี่ยเอาไว้ blend เก็บรายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้อีกทีหนึ่งนะ แล้วก็ใช้ตัว Hana blend สีนะในการ blend สีในจุดที่เราอยากให้มันจะเรียบเนียนขึ้นไปอีก แล้วก็จะใช้เบอร์ Hana 03 วาดรายละเอียดเนี่ยในการวาดในจุดที่มีความเล็กนะในภาพเล็กๆเนี่ยเราก็จะใช้ตัว Hana 03 เพื่อเก็บรายละเอียดได้ง่ายๆ แล้วก็เดี๋ยว Alpha Lock layer นี้ไว้ก็ใส่เงา blend สีตามปกติเลย ขั้นตอนสุดท้ายนี้ผมจะใช้ฮานะร่างเส้นเนาะในการตกแต่งเป็นลวดลายต่างๆเล็กน้อยเพื่อความมินิมอลน่ารักน่ารักนะ แล้วก็ขอย้ำกันอีกครั้งนะครับผมถ้าใครสนใจบัตรเซตนี้เนี่ยก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้แน่นอนทุกคลิปไม่ต้องห่วงนะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ sub แชร์ให้ผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย